สวัสดีค่ะ จะมาสอนทริคในการซ่อนรูปภาพหรืออัลบั้มนะคะ ให้เราเลือกแอปรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วเลือกรูปภาพที่เราอยากซ่อนค่ะ กดเครื่องมือทางซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนเลื่อนแล้วก็จะเห็นคำว่าซ่อนนะคะ กดซ่อน ซ่อนรูปภาพค่ะ ทีนี้รูปภาพของเราก็จะไปอยู่ในซ่อนอยู่นะคะ ถ้าเราอยากให้ปลอดภัยกว่านี้อีก ให้เราเข้าการตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วเลือกแอปรูปภาพนะคะ เลือกการซ่อนอัลบั้มค่ะ ให้ปิดสวิตช์ค่ะ แล้วเราก็จะไปดูในรูปภาพนะคะ ทีนี้ซ่อนอยู่ก็จะหายไปเลยค่ะ ถ้าเราอยากให้กลับมาอีก ให้ไปเปิดสวิตช์ค่ะ ทีนี้ที่เราซ่อนอยู่ก็จะกลับมาค่ะ ขอบคุณค่ะ